ไม่เอา
อยากถืออยากถือ อยากเรียน
แล้วจะแจกให้เพื่อนยังไงอะ <laughs>
ว่าเมื่อไหร่นะจะทำนี้เสร็จ
ใจเย็นวัยรุ่นวัยรุ่นใจเย็นวัยรุ่นใจเย็น วัยรุ่นใจเย็น ใจเย็นเย็นครับ <laughs> วัยรุ่นใจเย็นเย็น เอาไปใส่ถุงหาครูไปหาครูลูก ไปหาครูไปหาครูลูกนโมเอาไหนให้เพื่อนหน่อย
ไอ้เจ้านาย
<laughs> ได้ไหมอ่ะยืดออกหน่อยดิของแขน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 ก็ได้ ของแขนนะลูก ของแขนก็ได้ อันนี้ของคอเลย สวยๆเลยไป มาร์กบอก <laughs>
ได้มาข้างหลังได้ป่ะลูก ไอ้น้องกันนะน้องเป็นเด็กน้อยนะ
เดินไปหา แจ๋วเลย ยืนตรง กระเป๋าได้แล้วครับกระเป๋าได้แล้วครับ
ตรงนี้มันคืออะไรน่ะ ตรงนี้อันตรายเหรอ
อ๋อ วิหาร หลวงพ่อองค์ดำ
แต่ตรงนี้มันเป็นริเวอร์ แม่ รู้หลักไหมว่าอะไรอยู่ตรงนี้น่ะ
เกาะนก เกาะนก
มุก